ครับสวัสดีครับ FC แฟนคลับทางช่องนะครับครับมื้อนี้
รับเพิ่น
เซียนนาดีเดินทางมาหาพ่อแต้มนะครับเพราะว่าตัวเลข เลขอันอิหยังก็พ่อแต้ม
เลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวมาแล้วเด้อพี่น้อง FC แต่ว่างวดที่แล้วนะครับพี่น้อง FC
หลุด
หลุดแม่นบ่พ่อแต้ม
แม่น
แต่ว่ารอบนี้มาแล้วนะครับเด้อมาด่วนนะครับ
หลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะ
เอาหลุดก็คือหลุดนะครับน้องพ่อแต้มสวัสดีครับพ่อแต้ม
แม่น ครับผมครับผม
เอามาแล้วนะครับล่างอย่างเดียวพ่อแต้มนะครับ
ครับ ล่างอย่างเดียว ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มขอโทษขออภัยหลายๆครับงวดนี้มั่นใจได้งวดนี้
ครับ บ่เป็นหยังพ่อแต้มหลุดหลาย หลุดหลายสำนักครับรอบที่แล้วบ่หลุดแตะเฮา เอาล่างอย่างเดียวมาแล้วครับพี่น้อง FC
ครับบ่เอาหลายสูตรดอกเอา 3-4 สูตรมาประมวลใช้กันแล้ว
ครับ
2มันก็ ส้น
อันนี้รอบไม่เห็นบ่พ่อแต้ม
3 สูตร รอบไหมวันที่2นี่2 พฤษภาคมนี่
โอ้
มันก็เลยเด่น3
แปลว่าเดือน3เนาะ
แมน
เดือน3ร่อง4บ่พ่อแต้ม
บ่อันนี้4คะแนน
โอ้อันนี้คะแนน
อันนี้3 คะแนน
โอ้
อันนี้นี่คัดออกมาจากนี่
ครับ
ก็เลยนี่ออกมานี่บัดนี้
เอาพี่น้อง FC มารอลุ้นไปนำกันนะครับ ผมลืมสีบักแข็งนี่เนาะ
เออเจ้าลืมแล้วนั่นตั้งว่า
หวดบ้านผู้เศร้าฮะ ว่าติดแก้โทรศัพท์
ถ้า FC มักก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ2นี่ที่เอาพ่อแต้มฟันที่3ตัวเดียว นะครับ วันนี้พ่อแต้มก็จะเอาตามหลักคือเก่าพี่น้อง นี่คือหลัก3นะครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าสรุปเบิ่งเด้อมี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่เอามาจากไสเลขซุ่มนี่ ก็อยู่นี่แหละครับนี่สูตรที่เบิ่งได้ตลอดชีพ นะครับ งวดที่ผ่านมากับ79เห็นบ่ครับหลัก7ขอแต่หลัก10เป็นแม่นครับเลขแน่นี้จะบ่พลาด ครับ79เข้าตรงๆงวดนี้ผมแต้มฟันที่3มี30 32 35 36 37 38 39 34นี่ครับที่ไปที่มาของเลขที่จะมาลงนะพี่น้องเด้อ เอารถนะพี่น้องเนาะ
ให้พ่อแต้มให้ FC เบิ่งนำนะ
เอา
เอาพ่อแต้มเขียนเลยครับตามสบายเลยครับ
บ่เขียนบ่เขียนบ่รถเจ้าปิดไว้แล้ว
อ๋อ ครับพี่น้อง FC เอาพ่อแต้มอนุญาตให้แคปหน้าจอบ่นี่
แคปเลยเอาเลยบ่แพง
เอาพี่น้อง FC พ่อแต้มอนุญาตให้แคปหน้าจอ
เลขนี่นี่แม่น
ครับเด่นบนโอ้ เด่นประจำหลักนะครับเลขเด่นประจำหลักอันนี้เบิ่งได้ตลอดชีพบ่พ่อแต้ม
แม่นครับ
ครับพี่น้อง FC เฮาแคปไว้ถ้าเบิ่ง
งวดที่ผ่านมาคันได้หลัก10ดีหลัก7บ่
โอ
79เข้าตร้งๆตัวตรงความครับ
ยเป็นชุดตัวตรงพร้อมบ่พ่อแต้ม เอาพี่น้อง FC ถ้าพี่น้องได้เลขตัวใดมาเด่นๆมาเบิ่งหลักนะครับมีหลัก1ฮอดหลัก0นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับมีถูกหลักนะครับเนาะ ครับถ้าได้เลขหลักมาแล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลนะครับพี่น้องที่เฮาต้องมีแนวทางเบิ่งไว้เทียบเคียงนำเอา สายต่อเลยพ่อแต้ม
เอาพี่มาให้เบิ้งคำเรียนบาทนี่เบิ้งเอาตามนี้ ครับพี่น้อง แต่จะมี3 30นะครับ32 34 35นะครับ36 37 38 39นะครับ
เอา
ปากกา
แต่ว่าเลขออกวันที่2พฤษภาคมบ่พ่อแต้ม
แมนวันที่1วันแรงงาน
โอ้วันแรงงานเนาะ
แมน
ครับพี่น้อง FC เลขออกวันที่2เด้อวันแรงงานนะครับวันที่1นะครับ
ครับพ่อแต้มสิเน้นให้ได้พี่น้องเด้อบานนี้ เอาไปเบื้องต้นก่อน37 38 38 35ตัวหนึ่งพี่น้อง เอาซ้ำนี้ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่2พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะวันที่1วันแรงงาน ครับรัฐบาลไทยบ่ออก ครับออกวันที่2นะครับ แต่ว่ามัก2เก่าได้พี่น้องเด้อ แต่พอเตรียมฟันที่3ตัวเดียวนะครับ ก็ชุดเตรียมมันก็30 32 34 35 36 37 38 39ครับพอเตรียมเน้นที่35 37 38 3หางนี่พี่น้อง จะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขอเน้นย้ำไว้ได้พี่น้องเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ครับอันนี้คำนวณตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะมีเข่ามีหลุด ครับก็พอว่ากันเนาะพี่น้องเนาะครับงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข่าขอให้แตก ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มน้ำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เห็นไหมเรียนหน้าที่แล้ว
เอาขอบคุณขอบคุณครับพ่อแต้ม
โอ้ ครับผมครับผม
ที่นำเสนอแนวทางให้พี่น้อง
ครับ
FC เฮา
ครับผมเอา
ครับพี่น้องเฮามา
เฮงๆรวยๆกันนะครับ
เอามาเบิ่งมาแคปหน้าจอไว้นำกันครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยนะครับ ต่องวดนะครับรอบที่แล้วถึงจะบ่เข้านะครับแต่ว่าผลงานที่ผ่านๆมานะครับ
เขามาสองงวดเนาะ
เข้ามา2งวดซ้อนแล้วนะครับพี่น้อง
เขามาหลุดงวดหนึ่ง
FC นี่คืองวด ที่แล้วผ่านไปนะครับแต่ว่างวดนี้2พฤษภาคมนะครับ2567รัฐบาลไทยพ่อแต้มนะครับ ล่างวิ่ง3กับ2นะครับพ่อแต้มเด่นให้ที่3นะครับจับคู่เต็มสูตรเลยนะครับเด้อ เพราะว่าเลขลักชุดนี้เป็นชุดตัวตรงนะพ่อแต้มเนาะ
เมียนครับ
ก็คือ30 32 34 35 36 37 38 39นะครับตัวเน้นๆให้พ่อแต้ม ใส่ให้ไล่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง FC ถ้าหยิบจับซาก็มีโอกาส บ่ได้นะครับโดยเฉพาะเลข ตัวเน้นๆของพ่อแต้มนะครับเนาะ ส่วนตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันครับเพราะว่าเด่นหลัก3นะครับครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ